กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับ สวัสดียามเย็นนะครับผม มื้อนี้มาเบิงไฮ่อ้อย อยู่เขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นครับผมครับ อ้อยสุพรรณบุรีห้าศูนย์อายุ สองเดือนมั้งครับสองเดือนกว่ามั้งครับ เบิงเพิ่นก็งามอยู่นะครับสองเดือนกว่า ก็สิมีแมงมาเจาะมากินแหน่หนอนผีเสื้อ แต่ผมปล่อยให้กินเลยครับ ปล่อยให้กินเลยครับ ผมคิดว่า อ้อยผมหลาย คนพืชมดแมงร่วมมือทำนา คนพืชมดแมงร่วมมือทำงานครับผม อายุ สองเดือนกว่า ก็งามอยู่นะครับ บางหม่องก็เป็นเขียวๆเหลืองๆนะครับ ก็เขียวแน่เหลืองแน่ หนาแน่บางแน่ครับผม ผมปล่อยให้ เพิ่นกินเลยครับแมลง ผมมีอ้อยอยู่ตรงนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ หลุมนะครับ ก็ถือว่างามอยู่ครับ ที่พี่โจ๊กเกอร์ เจ้าของไร่โจ๊กเกอร์อุดรธานีนะครับ ที่ผมซื้อพันธุ์อ้อยจากเพิ่น เพิ่นก็ใจดีมาปลูกให้พร้อม ตรงนี้อายุประมาณสองเดือนครับผมเนี่ย หญ้าก็หนาบ่คัก อันนี้เอาหญ้าไปแล้วรอบนึงนะครับผม ป๊าดขึ้นหนาขึ้นงามครับแท้ไหน สิได้เอาหญ้าอีกครับบัดนี้ ไถไถมาทางนี้แล้วปุ๊บก็สิ จ้างรถอีแต๊กเพิ่นมาไถขึ้น ครับผมบัดนี้ <coughs> โอ้ย I love you สำหรับความสุขล้นล้น หญ้าอิหยังน้อครับนี่หนาบ่คัก ต้องเอาหญ้าอีกครับต้องเอาหญ้าอีก ก็สิใส่ปุ๋ยอีกครับผม ทางนี้ กอใหญ่ ต้นใหญ่ครับผม อายุสองเดือนกว่าเนาะครับเนาะ ผมเคยปลูกอ้อยก็จริงแต่ว่ายอมรับครับผมขาดความรู้ ทางด้านนี้ ไปบางอย่าง บางส่วนหลายๆอย่างแต่สิ่งที่ผมรู้ก็คือ โดยธรรมชาติของพืชเนี่ย ถ้ามี ธาตุอาหารก็คือปุ๋ย ถ้าได้น้ำ ธรรมชาติของพืชเขาก็ต้องสวยงาม ตามธรรมชาติ ครับผมโอ้หญ้า ตรงนี้ผมเหลือเว้นช่องไว้เป็นถนนนะครับ เพื่อที่จะให้รถเข้ามาเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ง่ายๆนะครับ ป้าขึ้นหนางามแต่ <coughs> สุพรรณบุรีห้าสิบนี่เพิ่งแตกกอดีมากเลยนะครับ อ้อยคั้นน้ำแห่งความหวังครับ กอนี่ บ่ต่ำกว่ายี่สิบลำครับ คันถ้าเพิ่นว่ามันหนา มันสิบ่ใหญ่บ่งาม ผมคิดว่าใหญ่ครับ งามครับ เพราะ บ่ใหญ่บ่งามติ ผมใส่ปุ๋ยครับ แล้วผมก็รดน้ำครับ บ่งามก็ให้รู้ไป ซึ่งผมรู้ว่างามครับ เก็บเกี่ยวผลผลิตนี่เนาะครับเนาะ คันถ้าเฮา ตัดขาย อืม เรื่องเก็บเกี่ยวผลผลิตเป็นเรื่องอีกทีหนึ่ง มีพี่น้องคอมเมนต์ถามนะครับว่า สิขายทันติ ทันครับผม คือผมเป็นพ่อค้า ผม ถ้าได้รับผลผลิต ถ้าเก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับ ถ้าถึงเวลาเก็บเกี่ยวนี่ ผมก็จะเอาไปขายตามงานโอท็อป ตามงาน อ่า ประจำปีใหญ่ๆ ตามตลาดนัดใหญ่ๆนะครับ หรือว่าถ้าพี่น้องจะมาขะ จะมาซื้อ อ่า เป็น เอาไปคั้นขาย ผมก็ขายครับ เพราะว่าผมเป็นพ่อค้า อ้อยผมเยอะครับ รวมแล้วนี่ สี่ไร่นะฮะ แล้วที่เพชรบูรณ์นี่ จะปลูกเพิ่มอีกสองไร่นะครับ <coughs> เออ เดี๋ยวครั้งต่อไป จะลง วิธีปลูก อ้อย ครับ ซึ่งง่ายกว่าแบบนี้มากครับ ถามว่า ได้รับผลผลิตเหมือนกันไหม ได้รับครับ ซึ่งผมทำแล้วนะครับ สองไร่ นะฮะ ที่เพชรบูรณ์ เอาคำนี้กะ โอ้ คือมีตะกอใหญ่ๆหนาๆแท้ หญ้าก็งาม อ้อยก็งาม ต้องได้เอาหญ้าอีก เนี่ยครับผม อายุสองเดือนนะครับ อายุสองเดือน ปลูกห่าง ปลูกถี่ ปลูกเป็นร่อง ปลูกเป็นหลุม ผมคิดว่า ไม่ใช่ประเด็นสำคัญมาก ประเด็นที่สำคัญในการปลูกอ้อยคั้นน้ำนี่ผม ที่ได้รับความรู้มาระดับหนึ่งก็คือ อยู่ที่การบำรุงดูแลนะครับ ใส่ปุ๋ยรดน้ำจังได้ก็งามครับ เอาคำนี้ก็ บอกกับพี่น้องซ้ำนี้แล้วเนาะครับเนาะ ว่างๆก็สิหา เรื่องเล่าเรื่องเล่าดีๆมาฝากพี่น้องเนาะครับเนาะผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ครับผมครับ ฝากพี่น้องกดติดตามช่องสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเออไม่ใช่เออใช่ อะไร ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ครับผมครับ ฝากพี่น้องกดติดตามช่องสัญญาไก่ย่างให้แน่เนาะครับเนาะ เรื่องเล่าเรื่องเล่าเยอะแยะมากมายครับผมครับ และหลังจากนี้จะมีคลิป ลงให้พี่น้องเบิงพยายามอยากจะลงคลิปซุมือครับ ผมเรื่องราวเรื่องเล่าเยอะครับผมกราบขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับสวัสดีครับ